โอ้ยเฮ้ยปุ๊บไปบุญ ยันรถแล้วโดด
เดี๋ยวหัวกินจังไดให้แซ่บ
ปอกกินได้ปะ
บ่ ปะให้มันเหี่ยว
เออ
เชื่องไว้น้ำสินน้ำแผะ
แซ่บได้แซ่บแซ่บ
โอ้ยเอามาแต่ก็จาน
แซ่บ
เฮ้ยเปียดีหอนใน
เออแก้ซ้ำนอกซ้ำใน ผัวให้นี่บ่บ่รู้สึกหยังเลย เออ
มันเย็น
มันเย็น
เย็น
เย็นจนเย็นจนเกินไป
เย็นจ้า
เออเออ
สูตรสาวจ้อยถ้าว่าอยากให้แซ่บหนึ่งอันดับแรกต้องป้าให้เหี่ยวเหี่ยวกับป้าไว้ธรรมดาบ่ได้ต้องเสื่องไว้ตามกระตาเครื่องเราอะ
กินได้ไหม
ว่าปานเชื่องลูกเชื่องผัวกินนี่ดอเนาะโอ้ยฟังไปฟังมาพี่น้องเลย แม่นบ่ตู้ แม่นอยู่บ่
แม่น
เออ
แม่นแม่น
เคี่ยวหมากเฮ็ดจังได๋
เอาเอาบาทนี่เช็ดบาทนี่มั่นใจเจ้าของอยู่บ่ปุ๊บบึกทึกเลยนี่ โอ้ยเฮ้ยปุ๊บไปบุญ ยันรถแล้วโดด โอ้ยเนาะ นี่มันซะ
ไปไป
ไปไปครับก่อนไปเลยเลย
ไปสีชัยเอ้ย
บายบายดูหัน
นั่งก็นั่งตากแดดชับ
เอ้ยปุ๊บรถแล้วชื่อแล้วก็ปุ๊บเขาคือเก่า เราชิมเจ้าว่ามั่นใจคอยปานนั่นบ่เราอ่ะ เออ ไปไปพี่น้องเนาะ เมื่อหาคนเข่าคนน้ำได้แต่ละคนก็ได้เนาะ เอามันยังพากันนั่งอยู่แดดบ่โอ้แต่หัวแท้บาดนี่
ยังออกแต่แดด
โอ้ย คือปบรถได้พี่น้องเนาะปบรถได้บุญพี่น้องเนาะ
เอาต่อเขาเลย
เออพี่น้อง ก็มันปูนี่คือเก่า
เกา
อืม
มามานั่งที่
เธอมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ อยู่เฮือนเบิดมื้อแม่ตู้ก็บ่ไปตัดอ้อยบ่
บ่ได้บ่ได้เงิน หมูรกตัดอ้อยกิน
นะ
มา
มาไว้ไว้มานั่งไว้
เฮ้ยมาชมวิวอยู่
เออเออสาวจ้อยเจ้าไว้แล้วมีดเจ้าน่ะ
ในวันจันทร์ ไว้แล้ว
ข่อยมีแนวมาสู่กินอีกเลย
อ้าวเอามาเจ้า
เอามีดไปตู้
เอามีดกับกระโตกมา
มีดกับจานเด้อ อืมหาแนวมาสู่กินก่อน
มา
เอามาสู่กินก่อนบาทนี่พี่น้องเนาะ กินสมลายเลย
อุ่นมายัง
นี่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 มาสู่กินเลยนี่
เจ้าเบิ่งค่ะทุทุทุ ทุ
เจ้าไปเจ้าไปเอามีดมาปาดเด้อเอา เฮ้ย อย่ากินเยอะนะ
กินได้ไหมมาโลดมาโลดอยากจะได้มาโลดนำกระทาโลด
อืม มา
อืม
เคยเห็นบ่
เคยเห็นอยู่บ่นี่มังกรนี่ อยากอยากกินตัวไหนกินน้ำบ่ เออไปดอก ถือว่าบรรยากาศดีมื้อนี้เนาะหาลักมาซักลงนี่ผูกอูคักๆมายังเฮ้ย อยากกินน้ำบ่อยากเฉยจอย
นี่นี่นี่เบิ่งนี่
เออ
อ๋อ
ออกสู่กินรถออกสู่กินรถ
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอ้ย
อ้าวนั่น
อยาก นี่ เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวหัวกินจังไดให้แซ่บ
ปอกกินแล้วปะ
บ่ ไปให้มันเหี่ยว
เออ
เชื่องไว้น้ำสินน้ำแผะ
โอ้ยเอามาเตะจานกับมันเอามายังกระโดดกระเดียแท้นี่ โอ้ยหนอ
เอามาแล้วแล้วยำอะไรก็ยำมาเอา
อย่ามันนะ
เอา
เอาเอาอีกได้กระโตกนี่บ่ไปเด็กเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มัดมือแล้ว
เอา มาพันนะ
อื
เอา
ม
คนให้คนงามๆพานจังหวาน
โอ้
เออ
ยให้เด้อเนาะ
ยำมายำมาสาดกันหน่อยเดียว เอ๊ะ เอา
อืมเอาไว้กินรถ โอ้ขอย่านแต่เน่าเด้อหมากนี่เด้อตามที่สังเกตเบิ่งยันเน่าหมากนี่ ปะ
บ่
ตัดออกดีกว่านี่ โอ้ยเฉาจอยย่องมาเดียวเคิ่มหมดปี
เกิน
เกินแห้งเลย
เอ้ยป่าตัวนี้บ่
บอสนั่นรถบัดนี้พารถบัดนี้พารถเออ
โอ้ป้าเกือบถึงมือเจ็ดบ่
เฮ้ยคนคน
มีดมีด
ยันแต่มีอันนอนน้อยได้นี่บ่มีเนาะ
บ่มีดอกมันมันบ่ได้เน่านะบ่ได้เน่า
ตรงนี้ มาแล้วออกมา
บ่บ่ปาดออกก็ได้ดอกกันนะ
ไปเลยบ่
พาพาเป็นเชียงเออ
โอ้ย
นี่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 เอาตัวนี้นี่
เออ
นี่เอาตัวนี้โอ้เออ
อืม
เออ
อืม อืมแซ่บ
แซ่บบ่
ข่อยกินข่อยเพิ่นมักบอกกินเบิดหมากโลดข่อยก็แบบนี่เบิดหมากกัดกินกัดกินแล้ว
โอ้ยนางน้ำหวานนี่
หน่อยน้อยๆซ้ำกิ้วแขน
ร้อยได้ฉัน
อืม
ข้อยว่าบ่มักข้อยใน
ลูกข่อยเบิดหมากหนึ่ง
เนี่ยในมันข่อยน่ะ
โอ้ไผสิหยำกระดอกกระเดี่ยให้เนาะสาวจ้อยเนาะ
ข่อยไปไทยปีทำบิดหัน ข่อยบ่เป็นกินตัวนี้ข่อยคิดว่าเป็นหมากเรือ
เออปาดหมากหนึ่งแหละก่อนกินเบิดจังปาดใหม่
เขาเจ้า
อืม
ปลูกไก่
เออ
เจ้าให้ไก่เป็น
อ่า
อ่ะ
กระสอบเป็นกระสอบ
กินกินตัว
ข่อยบ่ฮู้แนวกินแต่ก่อน
เนี่ย
ข่อยว่าไก่มันคือมักกินแท้นี่
อันหมากอันนี้
เลย เอามาให้ไก่เป็นกระสอบ
อืม ซีมึงก่อนพี่น้องไงเอามาสู่กันกินกัน อืม
อืมแซ่บ
ได้เฮ้ยเอาลูกเคยเคยปอกกูเป็ดบาน
แซ่บ
เด้เพิ่นกัดกินอยู่
อืม
แซ่บ
อืม
อืม
โอ้ยอยากชมเนาะสาวจอยเนาะ
ยัง
เจ้าเห็นได้ก็ยังแซ่บนะ
ยังบ่
เชื่องเฮตามนั่นพกสิ้น ยังแซ่บ
ยังเพิ่นอยากกินหมากนี่เด้บัดนี้เพิ่นอยากกินหมากนี่เพิ่นบอกให้ข่อยปอกหมากนี่กินนี่
แม่บอก
เออแม่ปอกได้บัดนี้อะ
อืมใช่ไม่เท่าบ่เฮ้ย
มา ห้องแม่ได้บัดนี้ มาแต่เทื่อบ่เคยว่านํ
ตัดออกแน่
มามื้อนี้
ตัด
มา
ปอก
อือบ่มามามื้อนี้แปลกมามื้อนี้
ตัด
ตัดงามนี่ออกนะ
เออเออนั่นแหละวิธีปอกหมากอันนี้นะ
เขาบ่เคยกินแล้วก็ข้อยก็บ่เคยปอกอีกนะ พอสิบ่เป็น
เอาเลยตุ กินกินข้าวหมากกับยาเลยบ่
มันย้ำใหม่
อืม
ได้เขียวมากเลยแล้วรถ
อืมคันเจ้าได้ขี้สร้างกังห่มเป็นพญา ยาสู่ลืมเศร้าหน้าผู้ขี้ควายค้อนกา
อ้าว
หัวยังอีกแหละ
เอา
โอ้ที่ก็หัวไม่ตู้เนาะไม่ได้หัวกะ
ยังเอาหมากใหญ่นะบ่
เออเอ๊บอืม
เฮ้ยได้
ปันปันไม่ใหญ่อยู่บ่ปันปันไม่ใหญ่อยู่บ่ ปันอยู่บ่ไม่ใหญ่น่ะ เออ
อืม
กินแล้วนะ ไปเอาเขียวมาก
กิน
อืม
เลยแล้วแล้วมัน
เชื่อหมากก็ได้แล้วติเออบางนั่นเอาไว้ให้สีใช้ซะ
โอ้เลีย
อืม
เลีย ไอ้ลิ้นยาวๆ เลีย
เปลืองรอบมากอะไร
ทูปะ
บ่เปลืองดอกติบ่กินบ่เป็นอะไรคือบ่กิน
ไม่เคยกิน
บ่เคยกิน
ลงไหม
โอ้แซ่บได้แซ่บแซ่บ
แล้ว
แซ่บ
ไม่เคยกิน
เลียดีหอนใน
เออแก้ซ้ำนอกซ้ำใน ผัวให้นี่บ่บ่รู้สึกหยังเลย เออ
มันเย็น
มันเย็น
เย็น
<laughs> เย็นจนเย็นจนเกินไป
เย็นจ้า
เออเออ
เออที่กะมันนี่
กินเลยไหม
ข่อยว่ามัก
อืม โอ้ดอกข่อยกินได้เบิดข่อยนะ แซ่บ
แบบ
สูตรสาวจ้อยถ้าว่าอยากให้แซ่บหนึ่งอันดับแรกต้องป้ายให้เหี่ยวเหี่ยวกับป้าไว้ธรรมดาบ่ได้ต้องเสื่องไว้ตามกระตาเครื่องเราอะ ว่าปานเชื่องลูกเชื่องผัวกินนี่โลเนาะโอ้ยฟังไปฟังมาพี่น้องเลย แม่นบ่ตู้ แม่นอยู่บ่
แม่
เออ
แม่แม่
เคี่ยวหมากเฮ็ดจังได๋มันยังแซ่บ เชื่องไว้กระตาบ่
เอาแช่ไฟแช่บัน
เฮาย่านเมาน่ะเคี่ยวหมากน่ะ
หมอยาว
ยาปุกนายแห้งมัก
เจ้าเชื่อบ่ว่าเฮาเฮาเคยเมายา เมายาเคี่ยวหมากเห็นแม่ตู้เคี่ยวตะกี้แม่ตู้นำเพื่อนตั้งแต่เราบ่ทันเสีย เห็นเราเคี่ยวเคี่ยวแล้วตะกี้ ตาก็เลย มีอยากนอน
เออคันว่าแดดแต่คิวบ่ได้แดด
อืม
แต่ว่าพอคิวรถ
เมา
อืม
จะนายจะ ปบในแต่ไฟหนา อันยามนี่มันเป็นยัง คิวมัดมือก็ได้
คันเคี่ยวคันเคี่ยวน้ำผมเราบ่เป็นหยัง
ยังผมฉันแดดแต่คิวก็ได้
มีกูดมันอีกเนาะเคี่ยวหมากกันเนาะ ตายง่ายแล้ว
เกี่ยวมากเลยก็เกี่ยวเข้าแดดแดดพอแล้ว
อื
นายจะก็ชอบในงาน
ม ว้าแซ่บแซ่บ แซ่บแต่ในตู้เว้ย สมๆหน่อยนึง
แต่ไม่ตู้ขายขมากได้เลยแซ่บ
อืมมากินอยู่นี่กันเนาะเออ มาบัดหน้าแม่นได้สิเปลี่ยนบัดนี้สิบ่ซื้อนมมาต้อนสิซื้อหมากไม้มาต้อนบัดหน้า เปลี่ยนแนวต้อนก่อนเอ้ยบัดนมก็มักกินคือกันบัดนี้ <laughs> รวมกับเบิ้ลสองเนี่ยพี่น้องเนาะเมื่อนซี่เมื่อน่ะบาทเดียวมันมาหาน้อยมื้อ
มายังก็ขาวๆกันทำนี่แต่มันเป็นแบบยาวๆมากนะเขา
เป็นไผ
เอาก็ขาวๆได้ทำโปมือนะคือมันเป็น
หมางุ่นบ่หมาหยัง
มันขาวๆแต่มัน
ขาวๆ เออหมามังกรมันจักเออหมามังกร
ยาวทำนี้นะ
แม่นบ่
เออแม่งว่าหมาหยังวะ
ตัวน้อยๆท่านคือคือ
นี่มังกรนี่แก้วมังกรนี่
เออเขาว่าผิด
คือมังยมมันนะฮะมันแตกคือมังยมนั่นมันมากเลยเป็น
หมาลงกองเออ
ลองกองบ่
หมาลงกองแม่นเลยเพิ่นว่าหมาลงกองแล้ว
ตัวขาวๆอันนี้
แม่นนะทางในมันขาวๆอันนี้หมาลงกองอันนี้
ขาว ข้างในขาวๆข้างนอกเหลืองๆ แม่นบ่
บ่แม่น
อ่ะ
คือมังยมนี่นะแต่มันยาวกว่านี่
แม่นแล้วหมาลงกองแล้วเพิ่นว่านั่น
แม่นแล้ว น้องกล่อง
ที่ขาวๆนะทำโปมือนี่
เหี่ยวกว่ามังยุ่ม จำผมมือบ่แม่น
เออ โอ้ยเพิ่นแกะออกมาก็ยาวชมพูมือแล้ว
มันบ่แม่นลองกองก็ลองกอง จำหมากยุ่มลองกองมันสับโปรตีน
นี่แต่อันมันร้องกับอะไรกูทำนี่ก็ตีกลอกอยู่ได้กับแปลงแปลงยอมอันปลายปันกุไอ้นะ
แปลงปลองปลอง
<laughs>
ตลาด
เนี่ย
ตายฮะ
เฮ้ยหมาขาวๆข้อยคือบ่จักนะ
ในตลาดน้องฮันก็มีเขาขายเป็นโลนะมันยาวทำนี้แต่มันข้าวหัน
องุ่นบ่ องุ่นขาวบ่เป็นปุ่มบ่
แม่รู้ มันเป็นคือมันย่อมนั่นมันมากเป็น
ย่ำกินได้เบิดกาบเลยบ่
หมดเลยนะ
องุ่นองุ่นขาว
เอาเงินเขา
แม่นบ่
แม่จำนี่
ถ้าถ้ามีเงินก็สิพาแม่ไปตลาด
จำ จำจำนิ้วก้อยนี่ได้
เออทำนี่นี่ยาวสิ
แม่นแล้วองุ่นขาว
อ๋อ
อ้าวองุ่นขาวก็มีบ่
นี่ เธอชื่อปากซองอะไร
กินหมดแล้วในมันเปลือกมันกินเลิศ
เอ
อืม
กินหมดเลย
อ
มากินสั้นเนาะ
อะไรปากอะไรเงี้ย
เจ้ามากินของแพงเจ้า มากินของแพง
แพงอยู่กับแพงแล้ว
โอ้แพงแน่องุ่นเนาะ
แม่น
โลเท่าก็โลเก้าสิบ อืม พ่อหมาองุ่นก็เป็นผู้เรือหมางั้นนะทำยังก้อยคือหมึงยุ่ม
อ่าคือมันมากคือมันย่อมมันได้มันเป็นกูรู้นะมันดกมันย่อมเป็นกุนะ
เออ หมากลองกองก็นั่นคือกันน่ะเป็นแซงคือกันนะ
ต้องกองก็เป็นนี่คือกัน
ทางในมันก็สีขาว
แต่ว่าหมาซ้ำนี่หวะ
ทำนี่ใหญ่ทำนี่ทำนี่
จำนิ้วก้อยแม่นละ
ขี่ข้าวๆแล้วนะ
ยาวๆเอาสียาวๆหน่อยนึง เบิดแม่นแล้วแหละจ้ะ อืม อันหมากอันคือหมากยุ่มว่าแตกๆว่าเนาะแม่นหยัง โอ้ยเนาะ
ไม่ค่อยกินเนาะว่าแล้วนี่
นี่นะกินนี่นี่กินตัวมันเย็นเนี่ย ไผบัด ขี่ใช้ยูรินนะไม่ตู้บ่มันนี่ตอนแรกมันบ่อยู่ขึ้นเฮือน ได้ถ่ายขึ้นพร้อมกันบ่ ฮะ
เดี๋ยวก็มานอน
อืม ขึ้นพร้อมกันก็ได้เนาะ ลงมาก็ยังลงมานำกันเนาะ เสะอาจออ่าเห็นบ่ฮู้โลดเห็นบ่
อาจารย์
เออว่าเสะชื่อบ่ได้ไปได้
เราเสะสุนัขแต่ก็บ่ไปอีก
ไอ้จ้า
มาจั่งใดเด้น่ะ
เพิ่นเว้าได้ดาวเทิงเพิ่นเว้า
โอ้แต่เมียเราถึงเลยเนาะ
ข่อย
โอ้โหโอ้โหแต่เสียจอมันจะ
แม่นแม่นโลดแท้ๆเดี๋ยวช่วยเอ้ย โอ้หลายคนกูเป็นดอก โอ้หลายเนาะอายเพิ่นอายทินทั้งบ้านเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย พอได้ซ้ำนี่แหละหืม
เว้าบ่คือเด้ จะเว้าบ่คือเด้เพิ่นหัวเจ้า
อืม บ่คือนี่ ดิ้นดิ้นก็บ่ไปนำ
แข็ง
ดิ้นแกง
เอียง
แม่งเฮ้ยหมดกัดบ่ หืม
แต่ข่อยยังบ่เว้าเลยข่อยย้านเขาเว้าบ่เป็นเว้าบ่คือ
โอ้เป็นดอกข่อย แต่ขนาดนั้น บ่คำผู้อยู่นำเมียประจำยังบ่จักอันไหนให้อยู่บ้านเพิ่นโลดน่ะ
ยังบ่จักสับ
บ่จักอะ
ยังยังมันยังบ่ได้อยู่เขา
เว้าตามตรงเนาะขึ้นมาเฮือนไม่เฒ่าก็บ่ได้ค่อยเว้าได้ค่อยได้
เฮ้ย เฮิงแล้วบ่าวคำน่ะ เป็นปีแล้วเนาะบ่าวคำอยู่เนาะ
โอ้ยสามปีเพิ่ง
สามปีแล้วบ่
อืม สามปีแล้ว
เออลูกเพิ่นเนาะแม่นแหละอืม
อืมสามปีสี่ปีแล้วบ่ ก็บ่เป็นเพื่อนขึ้นมาเฮือนไม่เฒ่าก็บ่ได้เว้า
อืม ตายสิหลับแล้ว
อยากนอนบ่
คึมคึม
ยังนอนแล้ว
นอนบ่
คึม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 ฝนตก
คือมันก็ฝนสิตกนี่เนาะมาโว้จะเคยคุบกันบึดอยู่ เนาะ
เอ็มแล้วไว้
เอออิ่มแล้วก็เอาไว้
เอ็มแล้วไว้เด้อ เอาไว้ให้เท้ากิน
เอาไว้ให้ร้านเนี่ยหมัก เขากินได้ดอกใหญ่เลยไว้ให้ร้านเนี่ย
อืมนี่เฒ่ากินก็ได้เฒ่าแหละเนาะ
เตาเลยกินเนี่ยอุ่น
เบิ่งเบิ่งเขาเขาไปเว้าหยอกไปก็ พูดเฒ่าแล้วว่าจะเออเอ้ยเลี้ยงเนาะเฒ่าเนาะเอ้ยเนาะว่าจะลดหาย อืมอย่าพ่อว่าว่าเฒ่าวัวเราผัวยังพันมีเราอ่ะ โอ้เนาะพี่น้องเนาะว่าเฒ่าชื่อก็ให้ไปยังไงตักน้ำบ่
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเออใกล้สิแล้วหรอบ่
เกี่ยวข้าวนี่เอ่ยนี่
อืม อืมอืมอืมโอ้มาในพี่ก็มีเฮือนงามหน่อยเหรอจอยเนาะ สีต้องต้องเฮือนสร้างบ่
บ่เพิ่นมาสาว
เออ
ผมบิดโคว่าสิเอาสีอันนั้นแหละ
เอองามอยู่ได้ งามงามงามเด้อสีสีเฮือนเจ้าก็งาม สีใช่ของเมียก็
งาม
แต่มันเข้มโพด
มันสีมันหล่อนกับท่าไหม
ผมมักจืดๆจังซั่นล่ะ ใช่ป่ะ ยกโป้บ้าง
เห็นว่าอยู่โกะ
ใช่ป่ะยกโป้บ้าง
เพิ่นอยากนอนแล้ว
เยี่ยม
อยากนอนแล้วเด็ด
บัดนี้ฮอด บ่ายโมงแล้วเนาะ
อ่าอ่าอ่าบัดมีแต่หมดแท้อันมันมีแต่วันแท้อ๋อนอนบ่
นอนแล้ว หลักแล้วบัดนี้
อำกินนี่คือการโลดพี่น้องเนาะ โต๊ะที่ดินแล้วเก็บขึ้นมากินไม่นี่คือแซ่บเด็กน้อยนี่ อืมใช้บาทเฮ็ดหยังบาท ฮะ
แม่ถนัดแหละ
นอนกินบ่ ข่อยไปว่าอยากได้เมียแบบว่านั่งกินนอนกิน
นอนชมวิว
ฮะ เออ
เอา
เออเพิ่นก็ห่วงเพิ่นไว้คือกันได้
เอาไว้ เอาไว้เมื่อกิน
เอาแม่ ปอกให้แน่ว่าซั่นเอ้ยมาบัดหน้านี่ยันขี้คออยู่มาบัดหน้านี่เนาะ
เอาใส่นี่
โอ้ยเขามาแต่เสือถามผมผมบ่ได้เขาเว้านำใดเมื่อแรกเขามามึงฝนตกมื้อแรกเพิ่นเว้านำข่อยล่ะ
ลืมลืมแหน่มาเห็นหน้าเรื่อยก็ลืม
ลืมแล้ว
ม่วนว่าดอกตั้งแต่มาหาสาวจ้อยเด้กี้ดีนี่ตั้งแต่เข้าน้ำนี่คันพอตู้ก็ไม่ตู้มาเอาไปเนี่ย
ให้
ผู้ชายย่างเข้ามาว่าสิมาหาสาวจ้อยอย่าไปคิด
พวกผู้ชายย่างอยู่พุ่นทางในไห้แล้ว
ห่วงแม่คือหยังนี่เดี๋ยวนี้แหละนั่งเว้านั่งว่าอันได้แน่
เอ้า
เอ้าอย่าเสียตีนให้เห็นดิ บ่เห็นเด้อบ่บ่เห็นเด้อ
ขึ้นนอนบ่จะขึ้นนอนบ่ปะ
คุณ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 อะไรหาเบิ่งเด้อ
กันขึ้นนอนก็ขึ้นปะ ไปบ่ เมื่อนอนบ่ปะ
โดยแหละ
เมื่อบ่
โอ
ไป้
คุพาเขาละบาดนี้
เมื่อบ่
ไป
ไป
โดยแหละ โดย
เออ
โดย โดยเบิ่ง บ่เห็นแน่
ดูแม่แล้วอยู่ผู้เดียวสิบ่เหงาบ่ใช่บัดนี้ สิบ่ให้กินฮอดบ่เนาะ
ปิดเทือนนอน
ปิดประตูตึ้มนอนนะเนาะ
นั่นละ
มาวันนี้ยินเสียงโคกเสียงสากแล้วป๊อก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 อยู่เฮ็ดหยังดีวะกลางเวียงกลางเว้นก็บ่เว้นบ่แม่ตู้นี่ว่าแล้วแม่เนาะตำมันแจ่วกินศพพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกเหี้ยพวกเหี้ยอยู่แล้วคนเฒ่าเฮ็ดแล้วบาดเดียว
เออขมือนี่ไฟไปชอบมันบ่เห็นบัก เฮาอยู่ไหนเงียบบ่มีไฟว่าจะตกเนี่ยมันบ่มีเด็กหน่อย
เออ
อยู่ใช่นะไม่เล่านะเงียบ ไม่ใช่เด็กหน่อย
เป็นสมอยสมีแล้วเนาะ
คือคือบ่ได้อยู่ก็อยู่เฮือนนั่นแหละ
อืม
บ่มีเด็กหน่อยให้เงียบเงียบ
อืม
อยู่สองคน
เบาหัวเขาทุกเดียว
แม่นนะ
มา
ปิดประตูก็แล้ว
นี่แหละนี่นะ
นี่แหละ
เห็นเนาะซื้อมาพร้อมกันกับแพเช็ดเนาะ คนเฒ่าบ่มีเด็กน้อยอยู่นี่เงียบ
เงียบ
อืมเงียบ เพื่อนใดบ่มีเด็กน้อยมันเงียบเลยพี่น้องเนาะนอกจากนอกจากว่าสายตี้สายต้มเมื่อเท่านั้นยัง มีเสียงรำทำเพลงทึมๆเมื่อคืน
เปิดวิทยุเอาอมอิ่มอมอิ่ม
อืม โอ้ยนั่นเนาะนั่นเนาะตู้เนาะ
เออนี่ก็ไม่ได้อยู่หันเอามามาแต่นา
อ๋อแม่นแล้วไอ้สองเฒ่าเปิดเพลงขึ้นฟ้อนเกี่ยวกันแล้วเนาะกับตู้เนาะ
กลางคืนแล้วมันนะบ่แม่น เราฟังผู้เดียวเลยนะคือ
แม่นบ่ตู้
รับ
เปิดเพลงขึ้นฟ้อนเกี่ยวกันเนาะสองเฒ่าเนาะลำวงสามัคคีรอบนี้ จัดให้แขกผู้ที่มีเกียรติเนาะสองคนเพิ่นเอาแล้วฟ้อนอ้อมมานอน โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ไปพอได้ยิ้มในหัวว่าซั่นซะ ไหนเฮาครึ่งทางแล้วบ่
สิบเจ็ด
เอ่อไปซะเตรียมโต๊ะสีชัย
ไปแม่
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นนอนไปไป
ไปขึ้น
ไป
เอาตู้เอา
รถไป
ใหญ่บาปใหญ่เว้นไม่ใช่คนเฒ่าคนโตก็ได้ มีบาปมีกรรมได้ตู้เอ้ย
เอามา
เบื่อใช่ลงมาหาเพิ่นบ่ได้ง่ายเพิ่นเอาคนมีบุญได้หั่นว่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่า บ่เห็นข่อยได้เพิ่นว่าคะแนน
ถือว่ามื้อนี้ชุมเจ้ามีบุญอยู่ว่าซั่นเนาะเอาบ่เหยาะนี่เหยาะนี่เอาบ่อ่ะจับดูกินน้ำก่อนเนาะ
กินแล้วเนาะ
อืม เอามึงกินรสเหยาะไอ้ติ
อันนี้ก็ เมื่อวันจันทร์นี่ก็ลงมือแล้วบัดนี้
เกี่ยวข้าวบ่
คันว่า
เดี๋ยวเลยบัดนี้บ่ได้หยุดได้แล้ว
คันว่าเจ้าแล้วคันว่าเฮาขึ้นมาเกี่ยวที่คันว่านี่เฮาสิเอามือเกี่ยวช่วย อยู่บ้านไม่เท่าเอาในย่างรัดไปก็ฮอด
อันนี้มันเกี่ยวกับ
คันว่าเอารถมารับบ่มาเด้
คนหลายคนก็
ยินบ่ตุ ให้เอารถมารับบ่มาเด้
สองสามทิศก็แล้วเนาะ สี่คน
อืม
ไผแน่คือสี่คน
กลัวค่อยหรือก็ค่อยหรือก็ไม่ตู้นะลูกชาวไม่ตู้สี่คนหมด
เออ
ประมาณช่องอาทิตย์นะ
สี่คนสองอาทิตย์เนาะ ไป
แล้วแล้วสองอาทิตย์
พร้อมบ่ หืม พร้อมบ่พร้อมบ่ ฮะ เมื่อบ่
ย่างเอาเด้ อย่างเอาเด้
ย่างย่างนึกขี่รถ ฮะ
อย่างเอาเด้อ
อืม <laughs> ไปเถอะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพากันเดินทางขึ้นไปเฮือนก่อนบัดเนาะทางหมู่เด็กจะเดินทางกลับบ้านกับซองเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเอาลำลาก่อนพี่น้องสำบายดี